เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คน เขา 39เต็มเนี่ย
โอ้ยเขาจะ 40แล้ว
<laughs>
ไม่ค่ะ39เต็ม
39 เต็มค่
เหรออ๋
39 เต็ม
ะ
อ
ยังอยู่39
แล้ววันเกิดวันไหน
40
Happy Day เมื่อวันเหรอ
วันที่ 1 พฤษภา
อ๋อหนึ่ง
Happy Birthday
เขามีคนมา Happy Birthday แล้วก็เอาทุเรียนมาอย่างลูกใหญ่
นั่นแหละค่ะ
เอาทุเรียน
ฮะ
เออ
เอาทุเรียน
เออใช่ทุเรียน
อ๋อเหรอคะ
มาให้
สา
เอามาให้กิน
ธุค่ะ
แล้วก็พาออกไปเลี้ยงอาหารไปเลี้ยงทุกวันเลย
เออ
เมื่อคืนก็ออกไปเลี้ยง
นี่แหละ
<sighs> จริงๆเลย
กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมเนาะ
พรุ่งนี้อีกก็อีก2คนหรือเปล่านี่ก็เขาก็จองวันพรุ่งนี้
จบ
เขาจองมา2วันพรุ่งนี้ก็จองอีกคนหนึ่งพรุ่งนี้ก็จองอีกคนหนึ่ง
เออ
นะ
ยิ่งกว่าสายัณห์สมัยนู้นนะคะ
เนี่ยยิ่งกว่าดาราอีกออกอีเวนท์ทุกวัน
ยิ่งกว่าสายัณห์สัญญา
ใช่ใช่
สมัยก่อนเนาะต้องจองคิวเป็น3
ยิ่งกว่าเออเออ
ปีอ่ะ
เออโอ้โห 3 ปี
เออ
2-3 ปีอะค่ะสายัณห์สัญญาเมื่อก่อนนะโอ้คนรุ่นนั้นเนาะ
<chuckles>
<laughs> สาธุค่ะเจริญยิ่งยิ่ง
เนี่ย ค่ะ
สาธุค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไป
<laughs>
นู้น
ขอบคุณค่ะ